สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการ แสดง สาธิตวิธีการใช้ EXCEL นะคะสำหรับการทำ assignment นะคะที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์แบบสอบถามนะคะ หลังจากที่นักศึกษาลงข้อมูลลงใน EXCEL แล้วนะคะ เราก็จะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาใช้คำสั่งต่างๆใน EXCEL นะคะเพื่อในการวิเคราะห์เช่น ในการหาค่าเฉลี่ย การหาค่าเบี่ยงเบนผลรวม ค่าสูงสุดต่ำสุดนะคะ การกำหนดเงื่อนไข if นะคะ หรือว่าเรื่องของการนับจำนวนนะคะ count if นะคะนับจำนวนเซลล์ที่ อยู่ในช่วงที่ระบุตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ หรือว่านับจำนวนเซลล์ที่มีตัวเลขนะคะ คือเป็น count ธรรมดา หรือว่าใช้ในการสร้างสูตรคำนวณ อื่นๆนะคะ เพื่อใช้ในการคำนวณที่เราต้องการนะคะ หรือว่าใช้ในเรื่องของการตัวกรองข้อมูลใช้ pivot table และ data analysis นะคะ นะคะ อย่างเช่นคำถามนะคะ เรื่องของอยากจะรู้ว่าค่าเฉลี่ยอายุเป็นเท่าไหร่ ค่าสูงสุดต่ำสุดของอายุเป็นเท่าไหร่ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของอายุเป็นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวต้องการทราบว่าในข้อมูลของเราเนี่ยมีเป็นชายกี่คนหญิงกี่คนนะคะ เราก็สามารถสรุปได้นะคะ อาจจะโดยการนับนับเองหรือใช้ pivot table เพื่อความง่ายในการสรุปก็ได้นะคะ จากไฟล์ที่อาจารย์ให้ไปนะคะ ก็จะมีในส่วนของข้อมูลที่เป็นตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของการไปเก็บข้อมูลแบบสอบถามมานะคะ นะคะ สมมติตัวอย่างของเราอันนี้คือเป็น คำถามนะคะ ในส่วนข้อมูลทั่วไปนะคะ ถ้าสมมติเราเก็บข้อมูลมาในเรื่องของข้อมูลทั่วไปนะคะ ที่มีเรื่องของเพศอายุรายได้ระดับการศึกษาสถานภาพภูมิลำเนานะคะ หรือโรคประจำตัวแล้วก็ สถานที่ซื้ออาหารบริโภคเป็นประจำนะคะ เราก็สามารถนำข้อมูลที่ได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อาจารย์กรอกมา โดยที่มุดเก็บข้อมูลมาทั้งหมด สิบห้า ตัวอย่างนะคะ ก็มีทั้งชายทั้งหญิง อายุช่วงอายุ นะคะ ข้อมูลต่างๆตามแบบสอบถามนะคะ ทั้งหมดจนถึงถึงข้อ หนึ่งจุดแปด เนาะ ตามคำถามอาจารย์มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งจุดแปด ข้อนะคะ ก็จนถึงข้อ หนึ่งจุดแปด นะคะ ถ้าเมื่อเราต้องการรู้เรื่องของ <coughs> ค่าเฉลี่ยของอายุนะคะ เราก็สามารถใช้คำสั่งอะไรได้เลย ใช้คำสั่งเท่ากับ average ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น average นะคะ ในวงเล็บช่วงของข้อมูลที่เรากำหนดในช่องของเราก็คือ ตั้งแต่คอลัมน์ ซี สอง นะคะ จนถึง ซี สิบหก นะคะ แล้วก็จะเป็น ใช้วงเล็บ ซี สอง โคลอนนะคะ ซี สิบหก แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ เราก็จะ enter เราก็จะได้ค่า mean ออกมานะคะ หรือค่าเฉลี่ยสามเป็น สามสิบแปดจุดสองหก นะคะ ส่วน minimum นะคะ ค่าอายุต่ำสุดของกลุ่มตัวอย่างนี้ แล้วก็ใช้คำสั่ง min นะคะ แล้วก็ช่วงข้อมูลที่กำหนดก็คือ ซี สอง ถึง ซี สิบหก เช่นเดียวกัน นะคะ maximum ก็เหมือนกันนะคะ ก็ใช้คำสั่ง max นะคะ แล้วก็ช่วงอายุที่เราต้องการคือในช่วงข้อมูลที่กำหนดก็คือ ซี สอง ถึง ซี สิบหก เช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยแล้วก็สำหรับก็ enter สำหรับ เอส ดี หรือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ก็จะใช้คำสั่ง stdev นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นจุด s ก็คือเป็นข้อมูล sample ของเรานะคะ แล้วก็ในช่วงข้อมูลที่กำหนดก็คือ ซี สอง ถึง ซี สิบหก แล้วเราก็จะ enter นะคะ เท่านี้เราก็จะได้ค่าเฉลี่ย ค่า minimum maximum แล้วก็ เอส ดี ของข้อมูลไปที่เรียบร้อยนะคะสำหรับข้อมูลในส่วนอื่นนะคะ ถ้าเราต้องการแค่สรุปเป็นจำนวนความถี่นะคะ ตั้งแต่เรื่องของรายได้การศึกษาสถานภาพนะคะ ที่อยู่นะคะ ที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ตามบัตรหรือว่าโรคประจำตัวนะคะ ที่เป็นหรือว่าข้อมูลเรื่องของการซื้อบริโภคต่างๆ ว่าเราซื้อแหล่งไหนบ้างนะคะ เราสามารถใช้คำสั่งง่ายๆ โดยการใช้ pivot table ได้นะคะ ซึ่งใน pivot table นะคะ เราจะใช้วิธีการคลุมข้อมูลนะคะ ให้หมดนะคะช่วงตั้งแต่ข้อมูลที่เราต้องการทำก็คือช่วงที่ข้อที่หนึ่งถึงข้อ หนึ่งจุดแปด นะคะ ข้อที่หนึ่งถึง หนึ่งจุดแปด เราให้เราคลุมข้อมูลแล้วเราไปที่คำสั่งแทรกช้านิดนึงนะคะคำสั่งแทรกแล้วไปที่คำว่า pivot table นะคะ มันก็จะขึ้นช่วงข้อมูลที่กำหนดมาแล้วก็ตกลงไปนะคะอ่ามันก็จะขึ้นชีตมาให้เราใหม่นะคะ มันก็จะขึ้นชีตมาให้เราใหม่ นี่คือตาราง pivot table จะหน้าตาประมาณนี้ มันก็จะมีช่องให้เรากรอกว่าเราจะเลือกข้อมูลอะไรในการให้ทำตารางสรุปบ้างนะคะะสมมติเราอยากจะดูเรื่องของรายได้นะคะ กลุ่มรายได้ว่ามีทั้งหมดกี่กลุ่มนะคะ ให้เราลากข้อมูลคำว่ารายได้ไปที่ช่องแถวนะคะ แล้วก็ลากอีกครั้งหนึ่งไปที่ช่องค่าว่า sum summation ของค่านะคะ โดยที่ในข้อเนี้ยเราจะสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคำสั่งอื่นก็ได้นะคะ โดยที่อันนี้จะเป็นการนับจำนวนความถี่ให้ ถ้าเราอยากจะให้ข้อมูลไม่ใช่เป็นความถี่อาจจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็เปลี่ยนตรงการตั้งค่าเขตข้อมูลนะคะ เนี่ยจากเดิมมันจะมีให้เปลี่ยนมีผลผลนับผลรวมนับจำนวนค่าเฉลี่ยค่ามากสุดต่ำสุดนะอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเราอยากจะรู้เป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่าความแปรปรวนอะไรเงี้ยเราก็ให้มันคิดได้นะคะ หรือว่าจะให้แสดงข้อมูลเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เช่นเปอร์เซ็นต์ของผลรวมทั้งหมดนะคะเนี่ยแล้วก็คลิกเข้าไปเขาเปอร์เซ็นต์ของผลรวมทั้งหมดแล้วก็ตกลงไปนะคะ แล้วเราก็กดมันก็จะเปลี่ยนมาให้เราว่าเนี่ยจากตะกี้มันให้เป็นตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนเป็นค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะคะ อีกครั้งหนึ่งนะเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเราต้องการให้มันเป็น จำแค่จำนวนนะคะเมื่อเราต้องการให้เป็นแค่จำนวน เราก็จะแสดงค่าเป็นแค่จำนวนนะคะคือไม่ต้องคำนวณใดๆนะแล้วก็ตกลง แต่มันก็จะเปลี่ยนเป็นแค่ตัวเลขให้เราเห็นไหมมันก็จะเป็นจำนวนหรือเปอร์เซ็นต์ได้นี่สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นจากอันนี้ก็จะเป็นการสรุปเรื่องของ ช่วงของรายได้ว่ามีช่วงรายได้ น้อยกว่า หมื่นห้าพัน คนนะคะหมื่นถึง สองหมื่นหก คน อันนี้ข้อมูลอาจจะตารางอาจจะสลับกันนิดนึงเนื่องจากสัญลักษณ์ของเรามันมีเรื่องของสัญลักษณ์นะคะ มันก็อาจจะเอาสัญลักษณ์ขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็มากกว่า สองหมื่น มีสี่คนนะคะ อ่ะสมมติข้อมูลเราอยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะคะ เช่นดูเรื่องของระดับการศึกษาหนูก็แค่เปลี่ยน เอาเอาคลิกนี้ออกนะคะ อุ้ย โทษนะคะมันค้าง หนูก็แค่คลิกระดับการศึกษาเอาคำว่ารายได้ออกนะคะ เช่นเดียวกันหนูก็เอาการศึกษาใส่เข้ามาในช่องของ summation ของค่านะคะ มันก็จะสรุปเป็นจำนวนแต่ละช่วงระดับการศึกษาให้นะคะ เช่นเดียวกันถ้าเราอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็น เปอร์เซ็นต์นะคะ หนูก็ไปที่ ตั้งค่าเขตข้อตั้งค่าเขตข้อมูลนะคะ แล้วก็แสดงค่าเป็นนะคะ แสดงค่าเป็นผลรวมเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราทั้งหมดเลยนะคะ หรือเราอยากจะให้เป็นข้อมูลแบบนั้นแหละ สรุปเป็นเป็นแบบมากกว่าหนึ่งตัวแปรนะ มากกว่าเรื่องของระดับการศึกษา เช่น อยากจะรู้ว่าในเพศหญิงเพศชายนะคะ มีระดับการศึกษา เป็นเท่าไหร่บ้าง แล้วก็อาจจะใช้ข้อมูลเพศ เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งอัน เป็นนึงนะคะ เครื่องมันจะช้าๆหน่อย <coughs> เอาเพศเข้ามาอีกหนึ่งประเด็นนะคะ อันนี้ให้ลากเพศไปที่คำสั่งคอลัมน์ก็ได้นะคะ ว่าระหว่างเพศชายเพศหญิงนะคะ ระหว่างเพศชายเพศหญิงของข้อมูลเป็นจำนวนเต็มแล้วกันเนาะ เป็นไม่ต้องเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็น จำนวนนะคะ คือไม่ต้องแสดงเปอร์เซ็นต์ให้ นะคะ ก็ อยากจะรู้ว่าเพศชายเพศหญิงเนี่ยมีระดับการศึกษาอย่าง เป็นเป็นระดับการศึกษาเท่าไหร่อะไรบ้างอย่างละกี่คนนะอย่างเช่น เพศชายนะคะมีประถมเป็นระดับประถมหนึ่งคนปริญญาตรีหนึ่งคน มัธยมสองคนนะคะเพศหญิงก็มีปริญญาตรีห้าคนมัธยมสองคนนะคะสูงกว่าตรีหนึ่งคนอนุปริญญาสามคนอันนี้ก็คือเป็นค่า summary ของ ทั้งหญิงทั้งชายเนาะรวมกันแล้วก็ระดับการศึกษานะคะคือให้เห็นเลยว่า หญิงหญิงมีสิบเอ็ดคนนะชายมีสี่คนนะคะอันนี้คือเราก็สามารถ summary เป็นแบบสอง สองปัจจัยได้นะคะสำหรับ pivot table ก็จะสามารถสรุปแบบนี้ได้นะคะนักศึกษาก็ลองเอาไปใช้ดูกับข้อมูลของเรานะคะว่าเราจะใช้ในการทำ assignment ได้อย่างไรบ้างนะคะ อ่าสำหรับลักษณะคำถามที่เป็นแบบ ให้เป็น Open นะคะ เป็นคำถามปลายเปิดที่ให้ใส่พวกคำคำคำแนะนำคอมเมนต์ต่างๆ ที่เป็น wording ที่เป็นข้อความนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้ใส่ คำแนะนำหรือข้อคิดเห็นอะไรนะคะ หรืออย่างบางคนอาจจะให้ข้อคิดเห็นเป็นบางข้อนะคะ บางข้อไม่ได้ให้เลย แล้วเราต้องการสรุปเนาะแบบว่าโดยที่อาจจะแบบไม่ได้สนใจว่าใครตอบอะไร คือเรื่องของการประเมินความคิดเห็นเราเราเราจะเหมือนกับเราจะปกปิด ปกปิดตัวตนของคนที่ตอบเนาะเราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าใครเป็นคนตอบเนาะเราก็แค่ต้องการว่ารู้ว่ามีคนตอบในแต่ละประเด็นด้วย wording อะไรบ้างเราก็สามารถที่จะลบไอ้ที่มันเป็นบรรทัดว่างๆได้ โดยการใช้คำสั่งการลบบรรทัดว่างนะคะ วิธีทำก็คือเราใช้คำสั่งฟังก์ชันนะคะ และ เอฟ ห้า กดนะคะ กดฟังก์ชันแล้วกด เอฟ ห้า แล้วก็ไปคำว่า special ไปตรงไปคลิกตรงคำว่า special นะคะ แล้วกดกดคลิกที่คำว่า blank นะคะ เพื่อ เลือกตรงช่องที่มันเป็นช่องว่างๆ เพื่อเราจะได้ลบมันออก แล้วก็คลิกเลือกลบ แล้วก็กด Shift Cell ให้มันเลื่อนขึ้นนะคะ อ่ะ คราวนี้เราจะดูเนาะฟังก์ชัน เราก็จะคลุมข้อมูลก่อน คลุมข้อมูลของเราเนาะ แล้วก็ไปฟังก์ชัน เอฟ ห้า มันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ให้ไปคำว่าแบบพิเศษนะคะ ไปแบบพิเศษแล้วเสร็จให้ไปคำว่าที่ว่างหรือ blank ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นคำว่า blank ก็กดโอเคนะคะ มันก็จะเลือก ตรงช่องที่มันเป็นช่องว่างทั้งหมดให้นะคะ เราก็กดคลิกขวานะคะ แล้วไปคำว่าลบ ลบเสร็จแล้วก็ให้เลื่อนเซลล์ขึ้นเนาะ มันก็จะ shift shift ทุกอย่างนะคะ ที่ที่เป็นช่องว่างออกไปก็จะเหลือแค่ตรงส่วนนี้นะคะ ที่มีคน ตอบคำถามมา ก็จะเหลือแค่ตรงส่วนนี้นะคะ ที่มีคนตอบคำถามมานักศึกษาก็จะได้อ่านดูง่ายขึ้นว่า ในแต่ละคำถามเช่นเรื่องของ ความคิดเห็นในเรื่องของการจัดการการสอน สื่อการสอน การสอนและการประเมินผลมีใครตอบ wording อะไรบ้างนะคะ เราก็สามารถที่จะอ่านได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ตัดไอตัวคนตัดตัดตรงข้อที่คนไม่ได้ตอบออกไปนะคะ เราก็ค่อยมาจัดกลุ่มประเด็นคำตอบในแต่ละหัวข้อเอาเองนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการ แบบสอบถามที่เก็บข้อมูลมาลักษณะเป็นให้เลือกตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะคะ โดยที่เราต้องการแค่จะนับว่า ผู้ตอบนะตอบ ตัวเลือกอะไรมาบ้างนะคะ อย่างเช่นในคำถามอันนี้จะถามเกี่ยวกับว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยใช้บริการตรวจสุขภาพที่ไหนบ้าง เขาก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสี่ตัวเลือก ซึ่งเขาบอกว่าตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบหรือมากกว่าหนึ่งตัวเลือก อย่างเช่นคนที่หนึ่งเนี่ยตอบ มาสามคำตอบเลยนะคือเลือกตรวจแบบบาฟกับรคสตนะคะแล้วก็ตรวจโรงพยาบาลตามสิทธิ์ อย่างเงี้ยแล้วก็แค่ กดไม่ใช่ใส่ข้อมูลเป็นเลขหนึ่งในข้อที่เขาตอบมานะใส่ข้อมูลเป็นเลขหนึ่งในข้อที่เขาตอบมาอย่างคนที่สองเนี่ยตอบมาทั้งสี่ตัวเลือกเลยก็คือใช้บริการหมดทุกที่เลยนะคะคนที่สามตอบมาเฉพาะข้อหนึ่งก็คือใช้บริการบาร์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครตอบตัวเลือกไหนให้เราใส่หนึ่งที่ช่องนั้นอันไหนไม่ตอบก็คือให้ใส่เป็นศูนย์ไปนะคะ แล้วก็มาสรุปนะแล้วก็จะมาสรุปว่าในสิบห้าคนเนี่ยมีเลือกบาร์มากี่คนนะเลือกว่าตรวจกมสกมากี่คนรคสตกี่คนนะคะโรงพยาบาลตามสิทธิ์กี่คนเราก็แค่ใช้คำสั่ง summary ธรรมดานะคะก็ไปที่คำสั่งเท่ากับ sum แล้วก็เลือกช่วงข้อมูลที่เราต้องการนับนะคะแล้วเขาก็ <coughs> ทำเป็นช่วงก็คือ บี สอง ถึง บี สิบหก แล้วก็ enter ก็จะได้คำตอบเป็น total นะคะเป็นค่า summary หรือค่านับรวมทั้งหมดของช่องนี้นะคะก็คือจากหนึ่งจากศูนย์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันก็ใช้ summary นะคะ ซี สอง ถึง ซี สิบหก นะคะอันนี้ก็ summary ดี สอง ถึง ดี สิบหก นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น summary ตั้งแต่ อี สอง ถึง อี สิบหก นะคะนักศึกษาก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละช่องก็จะได้ค่าจำนวนทั้งหมดที่คนตอบมาจะเห็นเลยว่าเราสามารถสามารถสรุปจากตัวเลขที่เห็นชัดๆเลยก็ได้ว่าเนี่ยอ๋อมีคน ไปรับบริการการตรวจสุขภาพจากโครงการบาฟเนี่ยถึงสิบเอ็ดคนนะคะจากในสิบห้าคน นะคะหรือว่าอันนี้ก็คือเก้าคนอันนี้ก็แปดคนแล้วก็หกคนเพราะฉะนั้นในการตรวจสุขภาพจากโครงการบาฟเนี่ยก็จะเป็นเหมือนสัดส่วนที่มากที่สุดนะคะก็จะเป็นถึงสิบเอ็ดคนเลยทีเดียว ซึ่งในส่วนนี้นักศึกษาถ้านักศึกษาอยากจะไปทำการวิเคราะห์นะคะในเชิงสถิตินักศึกษาก็สามารถไปใช้เรื่องของสถิติ Chi-square ต่อได้เนาะ ซึ่งในสามศูนย์ห้าสองอาจจะได้เรียนไปแล้วนะคะนักศึกษาลองไปทบทวนดูว่าการใช้สถิติ Chi-square ทำยังไงต่อนะคะ อันต่อมานะคะถ้ากรณีที่คำถามที่เรามีนะคะเป็นลักษณะให้เลือกตอบแบบเรียงลำดับตามความสำคัญนะคะหรือตามลำดับมากไปน้อยนะคะเช่นในคำถามนี้อาจจะมีการถามว่า ท่านใช้ เครื่องมือทางโซเชียลนะคะ อันดับหนึ่ง สอง สามเป็น เป็น เป็นตัวไหนบ้างนะคะโดยที่ตัวเลือกอาจจะมีมาให้ห้าตัวเลือกนะคะโดยในห้าตัวเลือกเนี่ยให้ตอบแค่สามตัวเลือกที่เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองและอันดับสามอ่าอย่างในคนที่หนึ่งนะคะขอชิดนิดนึงในคนที่หนึ่งเนี่ยค่ะเขาตอบ ตอบมาว่าเขาใช้ Facebook เป็นอันดับหนึ่ง นะใช้ YouTube เป็นอันดับสองแล้วก็ Instagram เป็นอันดับสามเพราะฉะนั้นอันที่ไม่ได้ตอบเลยก็คือ Twitter กับ ไลน์ ก็ให้เป็นศูนย์ไป นะคะมาคนที่สองนะคะตอบ ไลน์ เป็นอันดับหนึ่งนะคะ Facebook เป็นอันดับสองแล้วก็ YouTube เป็นอันดับสามอันดับที่ Instagram กับ Twitter ไม่ได้ตอบเราก็จะให้เป็นศูนย์ไปเพราะฉะนั้นในสิบห้าคนเขาก็จะตอบเรียงอันดับหนึ่ง สอง สามของเขามาอันไหนที่ไม่ได้ใช่หนึ่งในหนึ่งในสามนะเขาก็จะให้เป็นศูนย์ไปนะคะเพราะฉะนั้นในการกรอกข้อมูลนักศึกษาก็จะกรอกประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นหนูก็มานักศึกษาก็มาสรุปนะคะว่าอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามของแต่ละ ตัวเลือกนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่นะคะให้นักศึกษาใช้คำสั่ง count if นะคะอย่างเงี้ยเช่นเราอยากรู้ว่าคนที่ตอบว่า Facebook เป็นอันดับหนึ่งมีกี่คนนะคะแล้วก็ใช้คำสั่ง count if โดยที่เราก็จะบอกว่า count if ในช่วง บี สอง ถึง บี สิบหก เนี่ยนะ ที่ตอบว่าเป็น criteria คือหนึ่ง นะคะเป็นเท่าไหร่เราก็จะ enter เข้าไปก็จะได้คำตอบมาว่ามีทั้งหมดหกคนที่ตอบเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนที่ตอบเป็นอันดับสองก็จะเหมือนกัน count if นะคะในช่วง บี สอง ถึง บี สิบหก เงื่อนไขของเราคือตอบว่าเลขสองนะคะมีกี่คนนะคะก็ตอบมาสี่คนนะคะเช่นเดียวกันอันดับสามก็คือ count if บี สอง ถึง บี สิบหก ตอบว่าสามเนี่ยมีกี่คนนะคะแล้วก็ enter ก็เท่ากับมีสี่คนเพราะฉะนั้นในเนี้ย มีคนตอบนะคะอันดับหนึ่งมากที่สุดก็คือตอบว่า Facebook เป็นอันดับหนึ่งถึงหกคนนะคะ ในขณะที่มีบางคนไม่ได้เลือก Facebook นะคะก็เห็นว่า summary สุดท้ายตรงนี้เป็นแค่สิบสี่คนไม่ใช่สิบห้าเนาะเนื่องจากเขาเลือกตอบบางเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบในข้อนั้นก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอ่ะ Facebook เป็นอันดับหนึ่ง หกคนเพราะฉะนั้นเราก็ทำอย่างนี้กับในในแต่ละตัวเลือกนะคะเช่นเดียวกันนะคะว่ามีคนตอบ Instagram อันดับหนึ่งมีกี่คนนะคะก็พบว่ามีแค่สองคนนะคะ Instagram เป็นอันดับสอง นะคะมีกี่คนในช่วงข้อมูล สี่สิบสองถึงสี่สิบหก นี้นะคะก็มีแค่สามคนนะคะ อันดับสามก็แค่สองคนเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ตัวเลขของแต่ละแต่ละช่วง มานะคะว่าอ่า Twitter มีใช้เป็นอันดับหนึ่งมีกี่คนนะคะมีสองคนเพราะฉะนั้นทำอย่างเงี้ยกับทุกๆอันนะคะ อ่าคราวนี้เราก็จะได้ว่า จากสิบห้าคนจะตอบว่า Facebook เนี่ยใช้เป็นอันดับหนึ่งถึงหกคนนะคะเพราะฉะนั้นที่มากที่สุดพออันดับสองถามว่ามีใครตอบมากที่สุดก็คือได้เป็น YouTube นะคะก็คือตอบเป็นอันดับสองเนี่ยมากที่สุดถึง ถึงหกคนเหมือนกันนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือ ไลน์ ที่ใช้เป็นอันดับสามนะคะนักศึกษาก็สามารถใช้ summary ตรงนี้ไปสรุปเป็น เอ่อ เป็นเป็นเป็นข้อมูลที่เราเก็บมาได้นะคะ อันดับต่อมานะคะถ้าข้อมูล เป็น เป็น multiple choice เหมือนเราทำข้อสอบนะคะ ว่าอยากจะทดสอบเรื่องของความรู้นะคะว่า ผู้ตอบแบบสอบถามมีความรู้ความเข้าใจในหัวข้อที่เราต้องการสอบถามมากน้อยแค่ไหน โดยที่เรามีมีเฉลยอยู่นะคะ โดยที่ให้เขาทำเหมือนทำข้อสอบมีมี multiple choice หนึ่งถึงสี่ หรือ หนึ่งถึงห้า ข้อ เป็นกขคงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ทำเฉลยของเราไว้อ่ะอย่างคนที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือระดับ คนที่มาทำแบบสอบถามคือคนที่หนึ่งตอบข้อที่หนึ่งนะคะว่าเป็นหนึ่งนะคะ ตอบข้อสองเป็นสอง ตอบข้อสามเป็นหนึ่ง ตอบข้อสี่ด้วย choice สองนะคะ ตอบข้อห้าด้วย choice สอง โดยที่เฉลยของเรานะคะ ก็คือดังนี้นะ ก็คือข้อหนึ่งต้องตอบหนึ่ง ข้อสองต้องตอบสอง ข้อสามต้องตอบสอง ข้อสี่ตอบสาม ข้อห้าตอบสอง เพราะนั้นเราจะสร้างเงื่อนไขเลยว่า คนที่หนึ่งนะคะ ก็คือข้อมูลในช่อง แถวแถว บี หนึ่งนะ B เอ้ยโทษที บี สาม โทษที บี สาม ถ้า บี สาม เนี่ย เป็น บี สาม เนี่ยจะเท่ากับหนึ่งนะ ถ้านะคะ ถ้าเขาตอบ ถ้าเขาตอบเป็นหนึ่ง นะคะ บี สาม ถ้า บี สาม เท่ากับหนึ่งนะคะ จะเป็นหนึ่งก็คือจะได้คะแนนหนึ่งคะแนนนะคะ ก็คือถ้าเขาตอบช่องเนี้ย เป็นหนึ่งก็จะได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าไปถ้าไม่ตอบเป็นหนึ่งก็จะได้ศูนย์คะแนน นี่คือเงื่อนไข นะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้เขาตอบ บี สาม เป็นหนึ่งเขาก็เลยได้ หนึ่งคะแนนอ่ะสังเกตว่าอันนี้เหมือนกัน บี สี่ ต้องเป็นหนึ่งนะ บี สี่ คือคนเนี้ยคนคนที่สองใช่ไหมอยู่ในช่อง แถว บี สี่ บี สี่ เนี่ยต้องเป็นหนึ่งนะ บี สี่ เป็นหนึ่งถึงจะได้หนึ่งคะแนน ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นศูนย์เพราะนั้นคนนี้ตอบสองเขาก็เลยได้ศูนย์คะแนนนะคะ นักศึกษาสามารถทำเป็นคำสั่งแบบนี้ได้นะคะ ก็จะเป็น บี สาม ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะมันก็ช่องก็จะเลื่อนลงมาเองก็คือตัวนี้ก็จะเป็น บี สี่ นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแถวของ บี ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเงื่อนไขเดียวกันก็คือ ถ้าตรงคอลัมน์ B ตรงเนี้ยตอบว่าหนึ่งนะตรงคอลัมน์ B ทั้งเนี้ยตอบว่าหนึ่งจะได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าตอบเป็นข้ออื่นก็จะได้ศูนย์คะแนนนะคะ ก็จะทำแค่นี้เอง แล้วก็สามารถเนี่ยทำปุ๊บแล้วเราก็จะลากลงมาลงมาได้เลยนะคะเราก็จะลากคะแนนปรึ๊บลงมาได้เลย นะอันนี้อันนี้เกิน นะคะ เช่นเดียวกันกับข้อสองนะคะสำหรับข้อสองก็คือถ้าใครตอบ ตรง คอลัมน์ของคอลัมน์ C เนี่ย นะคะตั้งแต่ ซี สาม เป็นต้นไปเนี่ยว่าสองจะได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าตอบอย่างอื่นจะได้ศูนย์คะแนน แล้วก็แค่เป็น if นะคะ ซี สาม เนี่ยช่องนี้ คอลัมน์นี้เท่ากับ สองนะคะเนื่องจากเราเฉลยข้อสองว่าสองจะได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าไม่ก็คืออีกคอลัมน์เอ้ตัวตัว ลูกน้ำแล้วก็ศูนย์นะคะจะเป็นศูนย์คะแนนนะสังเกตว่าการตั้งคำสั่งตรงนี้ if เราเลือกเงื่อนไขได้ว่าคือช่องข้อมูลนะ ค่าที่เรา กำหนดนะคะว่าถ้ามันเป็นตามที่เรากำหนดมันจะเป็นจริงก็คือได้หนึ่งคะแนนนะแต่ถ้าไม่จะให้ถ้าไม่ใช่ให้เป็น false คือให้ศูนย์คะแนน นะเราก็จะตั้งประมาณนี้นะคะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยกับทุกช่องนะคะก็จะเป็นช่อง D ฮะคือข้อสามถ้าใครตอบ D สามเอ้ยถ้าใครตอบคอลัมน์ D เนี่ย ว่าสองได้หนึ่งถ้าตอบอย่างอื่นก็ได้ศูนย์นะคะเราก็ทำอย่างนี้ไปแล้วก็จะได้คะแนนของ แต่ละคนนะเพราะนั้นคนที่หนึ่งเนี่ยทำทั้งหมดได้ ถูกแค่สามข้อคือจากห้าข้อเนี่ยถูกสามข้อก็จะได้สามคะแนนนะคะเพราะนั้นคนที่สอง นะลำดับที่สองถูกแค่ข้อที่สามข้อเดียวเขาก็จะได้หนึ่งคะแนนเพราะนั้นเราก็จะได้ คะแนน ดูในแต่ละข้อได้ฮะดูในแต่ละคนได้เช่นอ่ะข้อที่คนที่หนึ่งเนี่ยได้สามคะแนนคนที่สองได้หนึ่งคะแนนคนที่สามได้สองคะแนนคนที่สี่ได้สองคะแนนนะคะส่วนข้อที่หนึ่งนะคะถ้าเราอยากรู้เราก็แค่ซ้ำตรงนี้ว่าคนตอบข้อที่หนึ่งมากสุด ถูกอ่ะไม่มากสุดคนตอบข้อที่หนึ่งถูกทั้งหมดกี่คนนะคะนักศึกษาก็แค่ทำอะไร summary ไปใช่ไหมทำเท่ากับ sum เท่ากับ sum นะคะ sum ข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมถึงตรงนี้ นะตั้งคือ h โอ้ยโทษที h สามจนถึง h สิบเจ็ดนะคะแล้วก็ปิด วงเล็บปิดซะแล้วก็ อุ้ยโทษโทษ ลากใหม่ h สามจนถึง h สิบเจ็ดนะคะวงเล็บปิดแล้วก็ enter อ่ะเพราะฉะนั้นมีถูกข้อสามเอ้ยข้อข้อที่หนึ่งตอบถูกสามคนนะคะหนูก็ลากต่อไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่สองมีตอบถูกเจ็ดคนข้อที่สามมีตอบถูกสิบเอ็ดคนนะข้อสี่ตอบถูกสามคนแล้วก็ข้อห้าตอบถูกแปดคนนะแล้วแต่นักศึกษาอยากจะ รู้ ประเด็นไหนเช่นเราอยากจะรู้ว่าคนตอบข้อไหนถูกมากที่สุดนะเราก็จะใช้ เรื่องของคะแนน summary ในแต่ละข้อก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะรู้ว่าแต่ละคนได้คะแนนเป็นเท่าไหร่พอได้คะแนนเป็นเท่าไหร่เรายังมีเรื่องของการว่าแล้วเราจะสร้างเงื่อนไข ต่อมาในเรื่องของการประเมินว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ถือว่าได้ มีความรู้ดีดีมากดีน้อยหรือมีความรู้น้อยอะไรแบบนี้เราสามารถมานั่งกำหนดเกณฑ์ตรงนี้ต่อเองได้นะคะ แต่ส่วนถ้าคะแนนเป็นเรื่องของถูกผิดก็เหมือนกันนะในการที่ มันเป็นเอ่อเป็นช้อยแค่แบบเลือกถูกตอบถูกตอบผิดเป็น true or false อย่างเงี้ยก็ใช้วิธีเดียวกันคือก็จะมีแค่สองคำตอบระหว่างตอบถูกกับตอบผิดใช่ไหมเช่นข้อหนึ่งเราจะให้เฉลยเป็นถูกนะคะข้อสองเฉลยเป็นผิด ข้อสามเฉลยเป็นผิดเนี่ยข้อสี่เฉลยเป็นถูกข้อห้าเฉลยเป็นผิดเราก็สร้างเงื่อนไขเช่นเดียวกันนะคะว่าถ้าคราวนี้ตอบนะคะเป็นหนึ่งจะได้หนึ่ง นะคะถ้าตอบอย่างอื่นเป็นศูนย์อย่างเงี้ยเช่นเดียวกันกับข้อสองนะคะข้อสองถ้าตอบ สองจะได้หนึ่งแต่ถ้าตอบอย่างอื่นก็จะเป็นศูนย์นะคะ ก็เหมือนกันเราก็จะมาสามารถเป็นสรุปคะแนนอย่างนี้ได้นะคะในแต่ละคนนะคะว่าคนที่หนึ่งได้กี่คะแนนนะคะจากห้าข้อคนที่สองได้สามคะแนนนะคนที่สามได้สี่คะแนนแล้วก็เช่นเดียวกันเราอยากจะ summary ว่าในข้อที่หนึ่งแต่ละข้อเนี่ยได้คะแนนคนละเท่าไหร่ใช่ไหม ได้เอฟเฟกในแต่ละข้อตอบถูกกันกี่คนนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะ ใช้คำสั่ง sum ไปนะคะแล้วก็ลากข้อมูล นะคะแล้วก็ enter ซะนะคะแล้วเราก็ลากอีกรอบนึงเราก็จะได้ข้อมูลในแต่ละอันนะคะแล้วก็สรุปได้เลยว่าอ๋อเนี่ยคนตอบข้อสี่เนี่ยถูกมากที่สุดนะคะตอบข้อสี่ถูกมากที่สุด นะแสดงว่าข้อสิบข้อสี่เนี่ยอาจจะ อาจจะง่ายนะคะหรือว่าเออทำทุกคนทำข้อสี่กันได้นะคะสิบสอง สิบสองคนนะตอบถูกนะคะเช่นเดียวกันกับคำถาม multiple choice แล้วก็จะเจอว่าข้อสามนะข้อสามเนี่ย ข้อสามเนี่ยตอบถูกมากที่สุดนะคะสิบเอ็ดคนจากสิบห้าคนแล้วก็ต้องไปดูประเด็นคำถามที่เขาตอบมาว่าเขาถามเกี่ยวกับอะไรนะคะคนตอบถึงเข้าใจคนมีความรู้ความเข้าใจในข้อนี้มากที่สุดนะคะ นะเช่นเดียวกันกับข้างล่างนะคะในเรื่องของการนี้ก็จะเหมือนเป็นการทำคะแนนข้อสอบนะคะว่า แต่ละ แต่ละคำถาม คนที่ตอบมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนหรือว่าทำได้คะแนนกันเป็นเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวจะขอจบคลิปนี้ก่อนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะไปต่อในประเด็นถัดไปนะคะ